แมนตะกลางหน่อยลูก
คนละครึ่งโลเน้นยื่นใส่กล้องไว้ก่อน
เน้นใหญ่
ยื่นใส่กล้องใหญ่ๆไว้ก่อน
โอเค
ไป สวัสดีปีใหม่นะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมแมตช์แรกของปี 64 เรามาอยู่กันที่บ่อออสแอนเพื่อนครับผมตอนนี้นะครับก็เพิ่งมาถึงเลย วันนี้เราน่าจะตกกันบ่อ ใหญ่นะ บ่อใหญ่วันนี้ค่าคัน300แล้วก็บ่อเล็ก200วันนี้เป็นวันพุธนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุยบ่อใหญ่กันก็วันนี้จะตกเป็นบ่อใหญ่นะ จะเดินให้รอบเลยโอเคตอนนี้ก็8 โมงนะครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปตกปลากันเลยดีกว่า Let's go ก่อนจะไปตกนะก็เดี๋ยวจะมาบอกก่อนว่าในบ่อใหญ่นะผมมันมีปลา อะไรบ้างนะครับ ก็แน่ๆเลยคือมีกระพงมีปลากระพงแล้วก็มีปลากดเหลืองไอ้กดคังมีปะมี แล้วก็ปลาช่อนแล้วก็ปลาเปคูแล้วก็ปลากายแล้วก็ปลาบูสวายแต่สวายนี่เขาไม่ให้ออกนะก็ปลาบึก นี่เขาก็ไม่ให้ออกแต่ได้เยอะก็โอเคอยู่นะ ได้มัน เหลืออีก5 นาทีแล้วก็จะไปเริ่มตกกันนะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์เลยเขาจะใช้อะไรก่อนตอนเช้า
ปลายาง
ก็ปลายางนะ
เปิดปลายางเลย
ใช่ ก็ตอนนี้บ่อใหญ่มีคนตกอยู่1 คนนะผมมีพวกละ1 คน แม้เห็นเหยื่อตัวแรกที่เขาใช้ก็เป็นปลายางนะปลายางเขียวโอเคผมเดี๋ยวก็ จะไปเริ่มตกจริงๆแล้วเจอกันตอนตกครับผม Let's go โดนปลาช่อนกัดนะครับผม ตุบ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  แต่ยังไม่โดนตะเบ็ด ฟองฟอดเลย กอมาที น่าจะตัวเล็กยังไม่น่าจะเจอตัวใหญ่ ก็ตอนนี้ตกกันมาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผม ยังไม่มีตัวกินนะครับ ป้าเดินไปท้ายบ่อแล้วรอบนึงแล้วก็เดินกลับมาแล้ว เดินกลับมาตัวเปล่าโธ่ ส่วนผมก็นั่งตกตรงนี้อยู่ชั่วโมงนะครับผมมันมีทุกตัวปลาช่อนกัดอยู่บ้างอะแบบตุ๊บฟองฟอดตุ๊บฟองฟอดแต่ไม่อยู่นะน่าอาจจะตัวเล็กโอเคผมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผมยังไม่มีตัวกัดเราเลยแมนกับป้ายังไม่ได้นะแต่ป้าช้อนปลาช่อนได้ตัวหนึ่งไงช้อนนะช้อนเอาแล้วก็มีน้าคนหนึ่งได้จระเม็ดไป1 ตัวแล้วก็ปลาช่อนกัดอีก1 ตัวนะ วันนี้น่าจะยากแล้วโอเคผมเดี๋ยวรอดูกันทั้งวันเลย วันนี้ไม่น่าจะแห้วหรอกแมนดูทรงแล้ว โอเค
แมนตะกอนหน่อยลูก
อุ้ย โดนปลา
ว้าว พี่เฟย์ เฮ้ยกระพงว่ะ เร็ว
ยังไม่เห็นหน้าเลยเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วกระพง
ต้องกัดอะไรพี่เลนอีกแน่ๆเลย
ให้ได้แล้ว
ปลาสวิงมาปะ
หนึ่งตัว
โอ้ โหเขาได้กันตัวใหญ่ๆใหญ่ๆปลาเอาไซส์ครึ่งโลขึ้นมา
โหปลาช่อนกัดตรงนี้หลุดอ่ะ
เขาได้กันโลกว่า
เหรอ รอดแล้ว ปลาช่อนกัดตรงนี้หลุดจะตีซ้ำกระพงกัดเว้ย
เฮ้ยมันกินปลายางอย่างเดียวเลยอะ แล้วแมนก็เอาปลายางมาตัวเดียว เขาเอากันตัวละโลครึ่งโลครึ่ง ปลาอะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก็
ปลาเล่นตัวละครึ่งโลนี่ขอมุมนี้หน่อย ตัวละครึ่งโลเน้นยื่นใส่กล้องไว้ก่อน
เน้นใหญ่
ยื่นใส่กล้องใหญ่ๆไว้ก่อน
โอเค
ไปรีบไปเก็บเลยอย่าปลาตาย
ปักหลักเลยนะหลาน แมน น่าจะเป็นครูวะตัวเนี้ยเฮ้ยกระพงว่ะ กระพงว่ะ
โอ้ยยังรออ่ะ ใหญ่เว้ย2 โลกว่าแล้วเนี่ย เข้าเลยเข้ากันเลย เข้ายากมา นี่น่าจะเป็นปลาใหม่ที่50 โลเนี่ย เล่นใหญ่นะ
โอ้ยหลอดเว้ย สามแล้วขอบคุณครับ ก็ดีกี่กรัมไม่รู้เนี่ย7 กรัมป่ะ5 กรัมหรือ7 กรัม
โอ้ยประมาณ7 กรัมอ่ะ
<laughs> จะกอเอาปลาอื่นเนี่ย ผมกัดเฉย ดูแล้วอย่าตกใจนะ
รู้ตกใจคืออะไร
ก็ดีใหญ่ จะกอเอาไปช่อนนิดหน่อย โอ้โหเท่เลยตัวนี้ใหญ่พอยัง ใหญ่พอยัง นี่ นี่
โอ้โหหยิบเอาคันไหนไปตีก็กินเหรอบ้างงอ่ะ
นั่งนั่งมันจะได้ตกนานๆซ้ำที่เดิมก่อน ให้ป้าเห็นสองคน น้าหลานอย่างคนเขาได้ปลานิลไงป้าก็เลย เห็นปลาช่อนขึ้นไงหยิบเปลี่ยนเลย
เอ้าโดนอีกแล้ว อะไรไม้เดียวเองนะ กระพงปะ อันนี้ เนี่ยสมใจอยาก
โอ้นี่ใหญ่ป่ะ
โอ้นี่โอ้โห บ้านมันลงไม่ถึงอ่ะ บ้านลงไปช้อนบ้านลงไปช้อน โอ้ยอันนี้ใหญ่ กระพงแดง
กระพงแดง กระพงน้ำจืดเหรอ เอามาดิ โอ้ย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 
ตอนนี้นะครับผมเที่ยงตรงวันนี้ป้าจัดคนเดียวเลย3 ตัวปลานิลอีกหนึ่งนะปลานิลตัวใหญ่ด้วยแมนยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยแมนเคยตกบ่อนี้ครั้งหนึ่งตอนที่เราตกกันที่น้าออสบอกว่า ถ้าปลาบ่อนู้นไม่กินก็มาตกได้เลยครับ นั่นแหละตอนนั้นแมนก็ไม่ได้ปลามาวันนี้แมนก็ยังไม่ได้อีกปลาช่อนมันกัดแบบตุบ แล้วก็ฟองฟอดแล้วก็หายไป วันนี้ปลาบ่อใหญ่ขึ้นเยอะแล้วนะ เกือบ10เป็น10 ตัวแล้วอะตอนนี้ แต่ปลาจัดมาแล้ว3อะ แมนยังไม่ได้ตัวเลย ก็เอาปลา1 ตัวนะผมไปทำอาหารละ สั่งเป็นต้มยำปลากระพงหิวข้าวแล้วป้าแม่ไม่มีกระจิกกระใจตกปลาแล้วเนี่ย
เขาก็อยู่ฝั่ง
โอเคเจอกันครึ่งหลังครับ Let's go อร่อยปะ ดูต้มยำคุ้ม มันได้น้ำไง โอ้ย อันนี้ปลาบ่อหนึ่งนะเอาเพิ่งเอามากิน ให้ปลาบ่อใหญ่
เดี๋ยวรู้เรื่อง
สุดยอดใส่พริกน้ำปลาหน่อยนึงนะ พอแมนไม่ได้ปลารู้สึกว่า ไม่มีกิจจิตแก่ใจตกปลาเลย
เดี๋ยวมาแล้วบ่าย
โอ้ยหลุด กระพง กัดกระดีปลาช่อนเนี่ย ตีแช่ไว้เฉยอะไม่ทำอะไรเลยเมื่อกี้ผมแช่ไว้แล้วก็หาที่นั่ง อยู่ดีก็ตึกตึกตึก โอ้กินจังหวะนรกมากเลย อุ้ย มาแล้ว
ไหวเปล่าวะ เมื่อเช้าป้าโดนแบบเนี้ยนึกว่ากระดานดึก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 แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปแล้วก็หลุดฟุด โอ้โหเดี๋ยวก็ย่ำมันนี้จนได้ โอ้ป้าปิดกล้องไปแล้วด้วย
น่าจะเกี่ยวอะเนี่ยป้ามันนิ่งมากเลยอะ
โอ้ยอย่ามาแถวนี้เนี่ยมันตักไม่ได้
ป้าลงไปดิ
โอ้โหลงมันก็เปียกดิ ไปเดินไปนู้นเนี่ยลากออกไปนู้น ลากไป ลากปากแล้วคันนี้
เกี่ยวตูดปลานิลครับ ตัวแรกเป็นไง โหแล้วตึงเปรี้ยเลยอะ
มีกำลังใจแล้วดิ
นี่แหละได้เกี่ยวเนี่ยข้อดีของกระดี่ตาเบ็ดเยอะ <laughs> ไม่น่าภูมิใจเลยเกี่ยวตูดปลานิลมาเนี่ย หลุดอีกแล้ว2 ตัวแล้ววันนี้พระ ซ้ำแล้ว เยอะมา2 ทีเอง ปูแล้วกินไปอย่างลึกเลยอะ แมน วันนี้แห้วแมนไม่อยากปิดคลิปแล้ววันนี้ไม่น่าจะแห้วหรอกแมนวันนี้ไม่น่าจะแห้วหรอกแมนป้าปิดเลยอ่ะถือกล้อง แล้วป้าปิดหันหน้ามาอย่างเงี้ยนั่นแหละ
หน้าดำโอ้ไม่เอาหน้าดำ
โอ้โห
ดูหน้าเดี๋ยวโหเขินด้วยตายแล้ว
ไม่อยาก
ไม่
เล่นซะไม่อยากปิดคลิปเลย วันนี้นะครับผมก็ ป้า ฟุกได้ตอนเช้าอ่ะ
แหมใช้คำว่าฟุก
ป้าฟุกได้ตอนเช้า3 ตัวนะครับผม ก็คิดดูเลยเหยื่อละตัวคันละตัว ป้าจับคันแมนไปตีก็ได้ตัวหนึ่งจับคันสปิ้นอ่อนก็ไปโดนอีกตัวหนึ่ง จับคันอีกคันหนึ่งก็ไปโดนอีกตัวหนึ่ง และเหยื่อโอ้โห ตัวแรกได้ปลายาง ตัวที่2โดนอะไรกระดี่ตัวที่3ได้กระดี่ปลาช่อนอีก โอ้โหแล้วก็แถมไปช้อนปลาช่อนใหญ่มาอีกโอ้โหแต่ปลาช่อนใหญ่มากอะ ป้า ดูปลาช่อนไหนปลาช่อนอยู่ไหน ยังกับปลาชะโดอะดูดิ ดู นี่ป้าจับรีบนะนี่หัวไปประมาณนะ มือหัวมันเท่ามือเลยอะ ดูดิ ปลาชะโดชัดๆป้า นี่ ขาวๆมือ ใหญ่กว่ามืออีกอะมือแม่ยังใหญ่เลยนะ ยอด ภูมิใจไหมเนี่ย <laughs> ภูมิใจไหมเนี่ย <laughs> ปลาช้อน <laughs> โอเคผม ก็ ใครที่เข้ามาดูนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Pk Fishing ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะไปตกปลาอะไร ผมจะพยายามไม่ให้แห้วอีกนะ เวลามันแห้วแล้วมันรู้สึกแบบว่า เหนื่อยๆเหมือนมายืนตากแดดเฉยๆอ่ะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ